โอ้เกือบลืมไปสนิทเลย ถ้าอยากให้บ้านปรากฏ เราจะต้องเอ่ยคาถาวิเศษ มิสซาบุสกามิกกี้เมาส์พูดเพราะผม มิสซาบุสกามิกกี้เมาส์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 มิกกี้เมาส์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 
เอาละครับท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องฮานะฮะเข้ามาในช่องผมนะฮะอยู่ดีๆก็ มีเด็กเคอร์มอยนะ หรือมีเด็กคนนึงนะน้องคนนึงหรือว่ารุ่นน้องนะเป็นรุ่นน้องนะฮะ อยู่ดีเขาก็เหมือนเกิดโกรธผมมาจากชาติปางก่อนนะฮะไม่รู้อะไรของเขานะฮะอยู่ดีฮะเขามาเม้นผมว่าอืม คุยอ่าผมแสดงความคิดเห็นนะฮะใต้คลิปผมอยู่สามคลิปนะฮะผมก็งงนะฮะว่าผมทำอะไรให้เขานะฮะผมไม่เคยทำอะไรผิดเลยดีเขาก็มาด่านะผู้ชมดูอ่าเนี่ยคุยอะไรนะหี นะฮะเจอได้ channel กูคนติดตามเยอะกว่ามึงอีกไอ้ควายไอ้ควยเออไอ้ควยนะแล้วคลิปที่สองเป็นคลิปเล่นผมเล่นเคาน์เตอร์กับรุ่นน้องนะฮะเขาก็มาเมนนะฮะอ่าเสียงเพื่อนมึงเสียงเพื่อนเองเหมือนกำลัง เติมของอยู่เลยว่ะโอ้ไม่ธรรมดานะฮะน้องเขา เหมือนเรียกความสนใจนะฮะ อันนี้ครับเพิ่งแสดงความเห็นมันมาเลยฮะเพิ่งสี่สิบห้าที่แล้ว นะฮะแล้วนี่ครับคลิปตัวอย่างหนัง Thor Ragnarok นะฮะที่ผมลงไปก็คือคลิปนี้นะ อ่า JOHN TV พ่อมึง อ่ะไอสัตว์ส้นตีนเออคือเขา เป็นไรฮะอยู่ดีเขาก็มาด่าผมเดี๋ยวผมขอไปดูช่องน้องหน่อยฮะว่าเขามีคนติดตามเยอะเท่าไหร่นะฮะถึงด่าผมเขาบอกว่า channel เขาเนี่ยมีคนติดตามเยอะกว่าผมอีก ผมนี่แค่หกสิบผมก็รู้ผมน้อยนะ เดี๋ยวผมอยากไปดูช่องน้องจริงเลยว่านี่ฮะมาเม้น อยากรู้จริงๆว้ายอะไรเนี่ยสามสิบคน <laughs> โอ้ยด่าคนอื่นไม่ดูตัวเองนะฮะนี่ต้องบอกเลยว่า อ่า ชีวิตเขานี่
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ
อะไรเนี่ยปิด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  ก๊อปคลิปคนอื่นมาด้วยเนี่ย โอ้โหจำหน้าน้องคนนี้ไว้นะฮะอ่าจำไว้ <laughs> เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้นะฮะเดี๋ยวตัดซูมเข้าไปใกล้ นี่ครับนะเราจะซูมเข้าไปใกล้แล้วนี่แบบซูมแบบขึ้นในแถบ channel นะฮะ <laughs> โอ้น่าสงสารน้องจริงๆนะฮะชีวิตเขาคงไม่มีใครรักนะ <laughs> เขาถึงก็ต้องมาแบบมาระบายกับคนอื่นนะฮะเข้าใจว่าช่องตัวเอง sub มันน้อยนะจ๊ะแต่ว่าไม่ต้องมารุนแรงคนอื่นก็ได้นะ เออกูไม่เคยไปฆ่าใครนะ <laughs> น่าดูช่องติดตามแค่สามสิบคนนะฮะจำหน้านี้ไว้นะฮะแล้วรู้ว่า ผมจะ ไม่สนใจพวกคอมเมนต์นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันฮาดีนะว่าเขาเออหรือเปล่าอยู่ดีก็มาเมนต์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอะไรอย่างหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมกลับมาอยู่หน้าหลักนะนะเออไม่ใช่หน้าหลักสิหน้าไอ้ที่น้องเขาคอมเมนต์นะฮะไอ้ในคลิปทอและก็ล็อกเนี่ยแต่คลิปอื่นผมสแปมไปหมดละเรามาดูเราจะสแปมคลิปน้องคนนี้พร้อมกันนะฮะเห็นคอมเมนต์เขาไหมครับนะ อ่ารายงานนะฮะจดหมายขยะ <laughs> เรียนละเมิดนะฮะ เอ่อมีเนื้อหาอืมไม่พึงประสงค์นะฮะหรือสแปมนะฮะหรือว่าภาพอนาจารนะฮะคำพูดจา อืม ละเมิดและหรือกลั่นแกล้งนะฮะอ่าผมจะรายงานนะฮะสแปมแม่งเลยนะฮะสแปมข้อความไปกดตกลงนะหายไปแล้วปิ้ง นะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามผมมากันนะฮะแต่ว่า ใครจะมาเม้นด่าก็แล้วแต่ตามสบายนะฮะเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูคลิปผมก็ดีก็ดีใจนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะเข้ามาดูคลิปแล้วก็ไม่อะไรอยู่แล้วนะฮะ กว่าจะมาคอมเมนต์ได้มันต้องเปิดคลิปดูก่อนหรือว่าต้องเข้ามาอยู่หน้าคลิปก่อนแล้วยอดวิวผมก็ขึ้นนะฮะก็เท่านั้นนะฮะดีฮะขอบคุณนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ ไปครับ